โชคดีนะที่ประเทศเราเนี่ย มีความ มีจิตใจที่อบอ้อมอารีเนาะคน เราเนี่ยโตมากับ กับการปลูกฝังให้ ให้ มีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือเกื้อกูลเนาะ อย่างเวลาเราเห็นกับเวลาที่บ้านเมืองเราเนี่ยเจอวิกฤตเนี่ยภาพที่เราจะเห็นอยู่บ่อยๆครั้งเลยตั้งแต่เราเด็กจนโตเนี่ยก็คือเห็นภาพที่ พระมหากษัตริย์เนี่ยท่านจะ พระราชทานสิ่งของเพื่อช่วยเหลือประชาชนอย่างเงี้ยเนาะเราจะเห็นภาพอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆ บ้านเราอะโชคดีนะคะที่มี มีกลุ่มจิตอาสา มีกู้ภัยมีทหารตำรวจแล้วก็หน่วยงาน ที่เป็นสาธารณ โรงพยาบาลแพทย์แพทย์พยาบาลอย่างเงี้ยกลุ่มงานแพทย์พยาบาลอย่างเงี้ยที่เป็นทำงาน ในกลุ่มของงาน บริการอะไรอย่างเงี้ยด้วยด้วยจิตใจเนี่ย ค่อนข้างที่จะเข้มแข็งนะครูดูแล้วแบบบ้านเราโชคดีโชคดีมากๆนะคะแล้วก็ด้วยความที่เราถูกปลูกฝังปลูกฝัง ความมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันอย่างนั้นน่ะช่วยเหลือเกื้อกูลกันน่ะทำให้ ประชาชนบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่มีเหตุการณ์ใหญ่ๆก็คือช่วยช่วยกันเนาะแล้วเราก็แบบ ครู Sonya เองก็เคยอยู่ในกลุ่มของจิตอาสานะคะ <laughs> ก็อยู่ในกลุ่มของงาน มีเพื่อนเพื่อนๆที่ทำงานด้านกู้ภัยอย่างเงี้ยค่ะเคยเคยเข้าไปสัมผัสงานอย่างนี้นะคะแล้วเราก็จะทราบว่า เวลาที่เจอวิกฤตหรือมีเหตุอะไรเนี่ยกลุ่มงานที่ทำด้วยจิตที่อาสาแล้วก็เขาจะอยู่ไม่ได้อยู่ในสังกัดที่เป็นสังกัด ใหญ่ๆนะคะเขาก็จะมีความเป็นอิสระที่จะเข้าไปถึง ไปเข้าไปถึง เวลาที่เกิดวิกฤตเนี่ยก็จะเข้าไปในในเหตุการณ์นั้นน่ะง่ายนะคะแล้วก็ไปไปได้ไว ทีนี้บางคนเขาก็สงสัยเนาะว่าเออทำไมต้องมีการแบบ บริจาคเงินเรี่ยไร เอ่อเพื่อช่วยผู้ประสบภัยอย่างเช่นกรณีอย่างน้ำท่วมอย่างเงี้ยใช่ไหมคะที่เราเห็นกันก็คือว่า ด้วยสาเหตุนี้ก็คือเวลาที่ กลุ่มคนที่จะเข้าไปถึงเหตุการณ์น่ะในใน ในเหตุการณ์ เป็นกลุ่มแรกๆเนี่ยโดยมากก็จะเป็นกลุ่มของ จิตอาสากู้ภัยทหารอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ที่ที่สามารถที่จะเข้าไปได้ได้ไวอย่างเงี้ยค่ะอ่าแล้วก็ กลุ่มกู้ภัยจิตอาสาเนี่ยก็ไม่ได้มีเงินทุนเยอะนะคะ แล้วการที่จะช่วยเหลือเนี่ยเขาก็จะมีเขาก็จะมี ของแค่บางส่วนส่วนใหญ่จะไปด้วยใจแล้วก็กำลังกายกำลังใจเนี่ยค่ะไปนะคะแล้วก็อุปกรณ์อย่างเงี้ยค่ะอ่าทีนี้ก็ต้อง นี่คือเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้ต้องมีการขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆที่มีการมีจิตที่จะแบ่งปันอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นการเกิดการแบบช่วยเหลือผู้ประสบภัยขึ้นใช่ไหมคะอ่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะ บางคนเขาก็ไม่เข้าใจแล้วก็เขาก็คิดว่า ทำไมมาช้าจังหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่จริงๆเนี่ยเราต้องมาคิดมุมกลับนะคะว่า จิตอาสากู้ภัยหรือแม้แต่เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายอะค่ะ ทุกคนก็ มีครอบครัวของตัวเองมีภารกิจ งานส่วนตัวของตัวเองแต่ว่าด้วยความที่เขามีจิตที่อาสานะคะมีจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือนะคะเป็นอยู่ในจิตวิญญาณเนี่ย <laughs> ก็ก็จะ เหมือนกับอุทิศตนเพื่อมาทำงานตรงนี้นะจะสังเกตเลยนะว่าเราจะเห็นกลุ่มคน ที่มีจิตที่อาสาที่เป็นจิตวิญญาณเลยอ่ะเขาเขาเขาจะมาเหมือนเขามาเพื่อสิ่งนี้เขาจะรู้สึกว่าเขาจะต้องช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลุ่มนี้จะเข้าไปก่อนเลยนะคะแล้วก็ ไวมากนะคะ ทีนี้เราก็ สิ่งที่เราทำได้นะคะครัวนะก็คือขอบคุณนะคะขอบคุณให้มากๆเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ การที่เขาลงพื้นที่แล้วก็ทำงานเนี่ยนะคะอย่างเจ้าหน้าที่ทุกท่านหรือทุกท่านที่เข้าไปช่วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ ทุกคนมีความเสี่ยงหมดเลย <laughs> มีความเสี่ยงแล้วก็สละเวลาส่วนตัวที่จะอยู่กับครอบครัวหรืออะไรๆเนี่ยนะคะอ่าฉะนั้นน่ะเราอ่ะ ต้องเห็นอกเห็นใจกันนะคะแล้วก็ ไม่ว่ากันเนาะเงี้ยให้เข้าใจนะคะแล้วก็ ให้เข้าใจว่า จริงๆเขาก็ เอ่ออย่างจิตอาสาหรือกู้ภัยหรือจริงๆก็ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าที่เขาที่จะต้องไปช่วยนะคะเราต้องคิดมุมกลับอย่างเราเป็นประชาชนใช่ไหมคะเราต้องคิดมุมกลับว่าก็ไม่ใช่หน้าที่เขาที่ต้องมาช่วยเรานะคะแต่ด้วยความที่เขามีจิตใจที่เป็นกุศลน่ะเป็นคน มีเมตตาที่อยากจะช่วยเหลือเขาก็ จะทนเห็นคนลำบากเนี่ยไม่ค่อยได้อะค่ะกลุ่มคนกลุ่มที่เป็นจิตอาสาจะเห็นความลำบากไม่ค่อยได้นะคะก็คืออยากช่วยอย่างเงี้ยค่ะอ่านี่ก็คือเราก็ต้องขอบคุณเขานะคะ <laughs> อย่าไปแบบพูดให้เขาเสียกำลังใจนะคะ <laughs> ครูว่าเราต้องดูแลจิตใจของของเจ้าหน้าที่แล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่เข้าไปช่วยนะคะอืมอันนี้นะก็ พูดขึ้นมา อยากคุยอยากคุยให้เพื่อนๆเนาะ มันเราต้องมองมุมนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแหละ ค่ะต้องเป็นกำลังใจให้กันอย่าแบบว่าเอ่อบางทีเขาก็มีแอบน้อยใจนะพี่จะบอกนะกลุ่มบางทีเนี่ยบางทีกลุ่ม จิตอาสาบางครั้งเนี่ยเขาด้วยความที่เขาทำด้วยใจใช่ไหมคะบางทีมันเกิดก็จะมีแบบ feedback กลับมาจากประชาชนที่บางคนเขาก็ไม่ได้คิด ถึง อ่า มองมุมกลับหรืออะไรเงี้ย ไม่ ไม่ได้มองหลายๆมุม บางทีเขาก็มีคำพูดที่แบบ เอ่อ กระทบใจอย่างเงี้ย อ่า ครูก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะคะ ว่าเราอะโชคดีมากๆเลยนะ จริงๆนะประเทศไทยเราอะโชคดีมากเลยที่เรามี มีพระมหากษัตริย์นะคะ ที่ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะ ครูพูดจริงๆเลยนะ ตั้งแต่สมัยเราเด็กๆใช่ไหมคะ ก็จะมีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่เราถูกปลูกฝังมาให้เรารักนะคะ แล้วก็ด้วยความที่ พระองค์ท่านเนี่ยค่ะ ก็ปลูกฝังเรานะคะ ว่าให้เรารักกัน นะคะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราโชคดีนะคะ เวลาเกิดเหตุอะไรใหญ่ๆเนี่ย เอ่อ เราทุกคนก็ พร้อมที่จะช่วยเหลือกันนะคะ เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะ พี่ว่าหลายๆประเทศก็อิจฉาเรานะ <laughs> รักษาตรงนี้ไว้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคน เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะ เอ่อ ครู Sonya เองก็ ดูติดตามข่าวน้ำท่วมอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็ ส่งกำลังใจแล้วก็จะอวยพรนะคะ ให้แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ดูแล ทุกๆคนนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะ ให้ปลอดภัยนะคะ อวยพรให้ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจให้กันนะคะ <laughs> ปลอดภัยทุกคนนะคะ